สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววรรณภาตะกุดโทน เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจ ซึ่งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยศิลปากรของเราค่ะ นั่นก็คือพระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังสนามจันทร์ถูกสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้หลวงพิทักษ์มานพหรือพระยาศรีประสิทธิ์เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งเดิมทีมีเพียงสองพระที่นั่ง ก็คือพระที่นั่งพิมานประถม และพระที่นั่งอภิรมย์ฤดี พระที่นั่งองค์แรกก็คือพระที่นั่งพิมานประถมค่ะ พระที่นั่งพิมานประถม พระที่นั่งองค์แรกในพระราชวังสนามจันทร์ เป็นอาคารสองชั้นแบบตะวันตก ก่อสร้างด้วยอิฐ มีช่องระบายลม และระเบียงรูปกรง ฉลุสลักเป็นลวดลายแบบศิลปะไทย พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศ เป็นอาคารทรงไทย ยกสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร มีอัฒจันทร์ลงสองข้าง รัชกาลที่หกทรงใช้ในการเสด็จออกว่าราชการ ประชุมข้าราชการเสือป่า รวมทั้งใช้เป็นโรงละคร แสดงโขน ซึ่งผู้แสดงจะแสดงในพื้นที่เฉลียงทั้งสามด้าน
พระตำหนักมาลีราชรัตนบัลลังก์ เรือนไม้ตะวันตกสองชั้น สีแดง ชั้นสองมีทางเดินเชื่อมไปพระที่นั่งชาลีมงคลอาสน์ พระตำหนักชาลีมงคลอาสน์ อาคารตะวันตกสองชั้นแบบโรแมนติก ผสมผสานกับปราสาทแบบเรอเนซองส์ของฝรั่งเศส และแบบฮาล์ฟทิมเบอร์ของอังกฤษ สีเหลืองไข่ไก่ หลังคามุงกระเบื้องสีแดง รัชกาลที่หกจะใช้ประทับในกิจด้านเสือป่า อนุสาวรีย์ย่าเหล ตั้งอยู่กลางสนามหน้าพระตำหนักชาลีมงคลอาสน์ เป็นรูปหล่อทองแดง ขนาดเท่าตัวจริงของย่าเหล สุนัขพันทางที่ทรงเก็บมาเลี้ยง เมื่อครั้งเสด็จเยือนเรือนจำ ย่าเหลมีความจงรักภักดี เฉลียวฉลาด เป็นที่โปรดปราน ทำให้ถูกลอบยิงโดยผู้มีใจอิจฉา มีกลอนพระราชนิพนธ์ที่แท่นใต้รูป พระตำหนักทับขวัญ เรือนไม้สักทรงไทยเจ็ดหลังหันเข้าหากัน ล้อมรอบนอกชานสี่เหลี่ยม ตรงกลางนอกชานนี้มีต้นจันทน์ ใช้ต้อนรับชาวบ้านที่มาเข้าเฝ้า บำเพ็ญกุศล และการแสดงวัฒนธรรมไทยเดิม พระตำหนักทับแก้ว อาคารหลังเล็ก อยู่เชิงสะพานสุนทรถวาย ใช้ประทับในฤดูหนาว มีภาพเขียนขาวดำของรัชกาลที่หก
เทวาลัยคเนศ ตั้งอยู่กลางสนามใหญ่ หน้าพระที่นั่ง เป็นที่ประดิษฐานพระพิฆเนศ เทพแห่งศิลปะ และเป็นที่เคารพบูชาของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร และประชาชนทั่วไป
ผู้คนส่วนใหญ่ที่มาพระราชวังสนามจันทร์แห่งนี้ นอกจากมาชมพระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆ ยังมีการทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น การออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง และการตีแบด ยังมีการให้อาหารปลาและการไหว้พระขอพร เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้ดิฉัน นางสาวดวงกมลเคหะ และนางสาววรรณภา ตะกุดโทน ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ